สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกสิพาพี่น้องมาทำเมนูอาหารอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะอ่ะนี่เมนูวันนี้พี่น้องนี่วันนี้จะแกงผักเขียวปีแกงแบบอีสานเฮานะคะเนาะคล้ายๆแกงอ่อมเนาะจ้ะผักเขียวปีใส่หมูเนาะค่ะเนาะเฮาเน้นผักเฮาบ่เน้นหมูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเมนูง่ายๆอ่ะ ก็ขออภัย เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยค่ะเด้อที่น้องอ้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปติดต่อกันเนาะก็มีภารกิจหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ทำ อ่าคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะจ้าจังไดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้ออ่ะเดี๋ยวเรามาทำเมนูแกงผักเขียวปีกันเด้อจ้าเด้ออ่ามาดูเลยค่ะ นี่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงพี่น้องค่ะ อันดับแรกก็จะมีรากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะตำเครื่องแกงก่อน ใส่ครกไปเลยค่ะ ตำ วางใส่จังสิบ่ดัง ตำละเอียดนะคะเนาะ ก็จะใส่ข่า ใส่ข่า แล้วก็พริกแห้ง เผ็ดตามความชอบเลยนะคะเนาะ แล้วก็กระเทียม ใส่เกลือไปน้ำจังตำง่ายพี่น้องเกลือประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะเนาะ อ้าวพี่น้องเนี่ยลืมตะไคร้ค่ะลืมตะไคร้กำลังคิดพ้อมันบ่ได้หั่นไว้เนาะ ตะไคร้ก็เขียมเขียมอืดหลายตะไคร้แรงหน้าแล้ง ใส่ตะไคร้หัวน้อยๆจักสามหัวพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อน สิบ่สี่สิบสามสิบปลายสี่สิบพู้นล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ ขนาดยามมื้อแลง สังเกตจากเหงื่อน้องอ้อยโลด ฮะ สงกรานต์พี่น้องไปจั่งใดแหน่ค่ะไปเที่ยวม่วนบ่จ้าแต่ละท่านสนุกสนานบ่ แต่น้องอ้อยนี่ม่วนม่วนเด้พี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย โดนๆเที่ยได้มีไอ้จัดงานกันเที่ยเนาะค่ะเนาะ อัดอั้นตันใจมันหลายปีละปีนี้สุดๆเต็มที่แล้วค่ะม่วน อืม ตำเครื่องแกงให้ละเอียดเลยนะคะเนาะก็ใส่ตะไคร้ลงไป ตำให้มันแหลกก่อน อืมก็ใส่กะปิของเรา ใส่กะปิไป อืม น้อง พอได้ที่แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ แล้ว อ่ะพี่น้องนี่เครื่องแกงของเราก็ได้ที่แล้วแหลกพอควรแล้ว บัดทีนี้เรามาเอ้าหั่นหมูก่อน หมูแล้วแต่คนมักเด้อจ้าแล้วแต่เราสิเอาหมูสามชั้นหมู เนื้อแดงก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ อ่ะขอเคลียร์พื้นที่นี่นิดหน่อยพอผู้เฒ่าบ้านนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักซี้นปานใด กินแต่ผัก จะไข่แกงอันแกงแต่ผักก็พอน่ะเนาะ หั่นหมูให้มันพอดีพอดีจักหน่อย ใจน้องอ้อยอยากได้เป็นหมูติดมันสามชั้นพุ่นเด้ค่ะ แต่ก็ย้านมันโพดเนาะค่ะเนาะ โอ้ อากาศร้อนแห้งค่ะพี่น้องคะ เอามีดซะมาเข่าแท้ <laughs> มีดซะซะมาเข่าแท้หั่นหมูกับมาเข่าที่นี่ อืม อ่า ใครมาแน่ อ่ะเรียบร้อย ตั้งไฟเลยค่ะเมนูนี้แป๊บเดียวก็เสร็จก็ได้กินแล้วค่ะ ไม่ยากค่ะไม่ยาก นี่ ตั้งกระทะค่ะพี่น้อง อย่าลืมนำล้างโคกเด้อจ้าเด้อ โอ้ ปานอยู่ไสบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะฮ้อนปานนี้ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง อ่ะกระทะพอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไปเลย เครื่องปรุงบ่เยอะปานใดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงของเฮา นี่เบิ่งเบิ่งเครื่องแกงจ้ะนี่เครื่องแกงตำเองมันจะหอมน่ากิน นะคะเนาะ เดี๋ยวจักน้อยมันหอม นี่พี่น้อง โอ้หอนคักหอนคัก เอาหมูใส่ค่ะ อืม ผัดจักน้อยพี่น้องอ่ะเริ่มใหม่ละใหม่ตีกระทะจักน้อยค่ะ อืม เออตากล้องจามตากล้องไอ คือจังสีแสบอยู่เนาะ เอาน้ำล้างโคกค่ะพี่น้องค่ะ อืมมันเป็นน้ำล้างโคก อ่ะจวดลงไปเลย อืม อ่า <coughs> บ่ต้องพากถึงกินพี่น้องฮ้อนบ่ฮ้อนเบิ่งหน้าน้องอ้อยโลด <coughs> ปานว่าอาบน้ำมา <coughs> ฮ้อนได้ยัง <coughs> นะเคี่ยวไว้นี่ก่อน บัดทีนี้ เอฟ ซี สิว่าได้บัดทีนี้โอ้ยผักบ่ได้หั่น <laughs> ลืม <laughs> ลืมค่ะลืมหั่นค่ะหั่นทันอยู่ อืม ใส่จักหน่อย เอฟ ซี คือเสียงสิฮ้องนำก้นเอ้าข้างหม้อแล้วผักก็บ่ทันได้หั่นบ่เป็นหยังค่ะ ซ่าหม้อเดือด อืม ผักล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เคลียร์พื้นที่กัน ถ้าอันนี้ผักผัก อันผักจากชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ ผักปลอดสารพิษ อ๋อไว้นี่ก่อน ผักนี้มันจะขมออกขมนิดนึงนะคะเนาะเวลาเราแกงมันจะ ขมอำล้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมอาหารผักก่อนเด้อ ถ้าบ่มั่นใจไปล้างอีกก็ได้เนาะอ้อยรู้สึกว่า จะบ่ปานใด อ่ะเดี๋ยวขอเวลาไปล้างผักก่อนเด้อพี่น้องค่ะเอาหั่นแล้วก็ล้างก่อนเด้อพี่น้อง โอเคจ้า อ่ะน้ำเดือดแล้วพี่น้องพุ่นนะ อ่ะผักก็หั่นล้างมาเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยจ้าพี่น้องค่ะ โอ้เดี๋ยวนี่เครื่องปรุงของเฮาจักแม่นหยังเนาะมื้อนี้ลืมอันหน้าหลัง ผงนัวค่ะผงนัว รสดีค่ะรสดีผงปรุงรส อ่า แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ <laughs> เป็นอีหยังเด้อพี่น้องมื้อนี้ลืมหน้าลืมหลัง โอ้ อ่ะน้ำปลาร้าใส่ไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มีเกลือกับ อิหยังก่อนกะปิแล้วเรียบร้อยมันจะเค็มเกินเดี๋ยวเราจังเติมได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้ผักเขียวปีเฮา ใส่เลย อืม ต้มไปให้มันกะว่าเหลืองจักหน่อยเนาะค่ะเนาะให้มันสีเหลือง จะได้อร่อยความขมของผักมันจะได้ออกมาเนาะค่ะเนาะถ้าเรามาต้มให้มันเหลืองนี่มันจะขมไอ้ผักนี่มันจะขมแห้งเนาะจ้ะเนาะ อืม ผักอืมหญ้าหญ้า อ่ะตุ๋นไว้นี่สักพักนึงเนาะค่ะเนาะ โอเค มาพี่น้อง ระหว่างที่รอหม้อของเราได้บักม่วงมากพี่น้องสี่หน่วยสามสิบบาท อยากกินอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ จะพาพี่น้องมากินบักม่วงแซ่บๆก่อน สี่ลูกสี่ลูกสามสิบบาทนะคะเนาะแถวบ้านน้องอ้อยแต่ทางอื่นน้องอ้อยก็บ่ฮู้คือกัน ปาดจังซี่เลย ช้อนตักกินเลยค่ะ สีหวานสีส้มเอา กินท่า อยากบ่พี่น้องบักม่วง อืม ได้ค่อยเข้าบ่ายเด้ เข้าบ่ายกินกับคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ อืมหวานค่ะ อยากได้เกียร์ <laughs> หวานหวานทางนี้จ้าทางส้ม มันเป็นมะม่วงบ่ม ซาว่าจิมกินหวานๆเนี่ยว่าซั่น อืม นี่ถ้ากินมะม่วงกกนี่ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ หวานนะสุกมาก มันสิบ่ได้แล้วติแกงเฮา ว้า อุตส่าห์ว่าสิกินบักม่วงหวานๆโซ่พี่น้องเนี่ยว่าซั่นน่ะ อืมใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดยำยำยำไปเลยสีกไปเลยค่ะ สีกกันสีหอม สีกไปเลย ต้นหอมผักชี อืมหอมใบมะกรูดคักพี่น้อง คนมักคะนี นั่น อืม อืม อืมชิมพี่น้องปิดแก๊สปิดแก๊ส แก๊สเลย ใส่หมู นี่ค่ะถ้ามีเลือดใส่เลือดทั้งแซ่บคักเด้อพี่น้องค่ะถ้ามีเลือดหมูใส่น้ำ มันจะข้นนะคะเนาะนี่ อ่ะตักซิมค่ะตักซิม ตักเสิร์ฟเลยเพราะว่าน้องอ้อยเมื่อกี้น้องอ้อยก็ชิมแหละได้ที่อยู่จะอ่อนเข้มไปนิดนึงก็แล้วแต่เนาะเฮามาปรุงข้างนอกก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่สำหรับน้องอ้อยก็ถือว่าโอเคละ อืม ปรุงทีเดียวจบนะคะเนาะประมาณนี้ อืมพี่น้อง น้องอ้อยก็บ่ค่อยมักหมูปานใดดอกน้องอ้อยมักผักค่ะชอบกินผัก ไม่เน้นเนื้อแต่เน้นผักเนาะค่ะเนาะนี่ เรียบร้อยแกงอ่อมผักเขียวปี โอ้ ฮ้อนค่ะ <laughs> ฮ้อนอากาศฮ้อนแห้งค่ะนี่ขนาดสี่โมงแลงอันจังหวัดเชียงรายเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ นี่นะซีมือก่อนพี่น้องค่ะ ให้มันเย็นกว่านี้จักหน่อยบ่ ถ้ามันเย็นจักหน่อยบ่เนาะจ้ะเนาะฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง คนก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อนบัดนี้เอา หาน้ำเย็นๆก็เด้อพี่น้องค่ะมาซิมก่อนจักหน่อยเอาไหมพี่น้องมันฮ้อนแห้ง ซิมไหมซิมไหม พุ่นน่ะ หนาฮ้อนในสีฝูงบินต่ำหลายเด้อพี่น้องผู้ใดกินอีหยังก็กินแบบ อาหารสดๆใหม่ๆเนาะค่ะเนาะฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะ บ่ทันท้องเสีย อืม ซิมก่อนสดฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าฮ้อน ความฮ้อนบ่ไปไส <laughs> ความฮ้อนอยู่นี่ล่ะ อืม อืมได้ข้าวเหนียวจ้ำเนาะค่ะเนาะ ขมอำลำ ผู้ใดมักแกงหรือผักออกขมๆนิดนึงเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นผักเขียวปีเนาะค่ะเนาะเวลาเขาแกงมันจะขมออกขมเหมือนคล้ายๆแกงอ่อมเนาะค่ะ แซ่บเอาซิมแล้วเด้อจังไปหาข้าวเหนียวตามเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้งดแป้งค่ะพี่น้อง โอ้เริ่มมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวเหนียวกันเด้อพี่น้องค่ะ สดบ่ได้ฮ้อน กินไปกินมาสิเบิดถ้วยดอก กินกับหมูสามชั้นพี่น้อง กับข้าวเหนียวอุ่นๆเนาะ อืมเรียบร้อยข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้ อืม ข้าวเหนียวมาแล้วพี่น้อง อ่ะกินข้าวแลงแล้วแลงเลยสี่โมงกว่าเลยเด้อค่ะนี่เห็นนี่สิมันบ่มืดเร็วเนาะค่ะเนาะหน้าร้อน จำมันร้อนวันนี้แกง อืม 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 นี่ค่ะไหลร้อนแห้ง ลมมาม่ายังมาแรงลมบ่ค่อยมีค่ะ อืม แกงผักเขียวปีเขายัง อืม หอมใบมะกรูด มีความขมความนัวของหมู เนาะค่ะเนาะ หอมตะไคร้ใบมะกรูดนี่โอ้แซ่บเครื่องเทศนะคะเนาะสมุนไพร นะอีกคำหนึ่งพี่น้องคะ มาลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บอยู่สูตรนี้ อืม หาหมูมันๆมื้อนี้ได้หมูบ่มันซื่อค่ะพี่น้อง นี่น้องสามสั้น <laughs> ของโปรดเลยค่ะสามสั้นนี่ จิ้มเล็กน้อย อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง สดร้อนๆ บัดทีนี้จักหน่อยก็กินบักม่วงกับข้าวเหนียวต่อบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องแซ่บ กินไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวว่าสิบ่ปั้น ปั้นอย่าค่ำก่อน ติดลม ปั้นอีกจะค่ำก่อน ข้าวแซ่บๆ อ่ะ อืม นะฮะค่ะ กะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยในเด้อจ้ามื้อนี้ก็เป็นกับข้าวอาหารเย็นนะคะเนาะจะเป็นอาหารเย็นอาหารเช้าก็แซ่บกันแกงฮ้อนๆซดฮ้อนๆนี่แซ่บค่ะอร่อยค่ะเนาะกิน อันข้าว เฮาเฮ็ดกับข้าวเสร็จใหม่ๆนี่กินข้าวแซ่บค่ะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่บ่ต้องเว้าถึงเบิดกระเตียบนะคะเนาะค่ะเนาะกะจังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเด้อจ้าเด้อคลิปนี้น้องอ้อยก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อืม บีของเขายังมาทายอยู่ ยังฮ้อน เหงื่อไหลไข่ย้อยค่ะ นี่นะเป็นว่าเหงื่อไหลไข่ย้อยของแท้ ไปค่ะ บ๊ายบาย